ยามเมาร่ายกวี เมื่อสางดีค่อยขัดเกลา เอาขยับกันเข้ามา ตีวงกันเข้ามา ได้เวลาสุมหัว เอาเปิดเหล้า
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน ตอนที่ 2 คลิปที่ 4
ยาดีมักจะมีรสขม คำแนะนำที่ดีมักจะไม่เสนาะหู ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงส่งแต่ยินดีรับฟังแม้แต่คำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมานับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ ขงเบ้ง
เล่าปี่ก็ไปอยู่เมืองเพงฮวนกวน เมืองนั้นมีทหารเป็นอันมาก ข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์ เล่าปี่ค่อยมีใจกว้างขวางกว่าแต่ก่อน ฝ่ายพระเจ้าเลนเต้จึงให้เล่าหงีซึ่งมีความชอบมาเป็นนายทหารอยู่ในเมืองหลวง พระเจ้าเลนเต้มีอัครมเหสีคนหนึ่งชื่อนางโฮเฮา มีพระราชบุตรองค์หนึ่งชื่อหองจูเปียน และนางอองบีหยินสนมเอกมีพระราชบุตรองค์หนึ่งชื่อหองจูเหียบ และนางโฮเฮานั้นมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อโฮจิน โฮจินนั้นพระเจ้าเลนเต้ตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาแต่พระเจ้าเลนเต้เสวยราชได้6 ปีเศษแล้ว และนางโฮเฮานั้นมีความหึงสาแก่นางอองบีหยิน นางโฮเฮาจึงพานเอาความผิดเป็นข้อใหญ่สั่งให้เอานางอองบีหยินไปฆ่าเสีย นางตังไทฮอผู้เป็นมารดาพระเจ้าเลนเต้นั้นจึงเอาหองจูเหียบผู้หลานไปเลี้ยงไว้ แล้วขึ้นไปว่าแก่พระเจ้าเลนเต้ว่าสมบัตินี้ขอให้หองจูเหียบเสวยราชเถิด แต่นางตังไทฮอขึ้นอ้อนวอนพระเจ้าเลนเต้เป็นหลายครั้ง พระเจ้าเลนเต้มีความรักแก่หองจูเหียบจึงรับคำนางตังไทฮอผู้มารดา ครั้นอยู่มาณเดือนหกพระเจ้าเลนเต้ทรงพระประชวรหนัก จึงมีขันทีคนหนึ่งชื่อเกนหวน นอกจากขันที10 คน กราบทูลพระเจ้าเลนเต้ว่าซึ่งพระองค์รับคำตังไทฮอผู้เป็นมารดาว่าจะให้หองจูเหียบเสวยราชสมบัตินั้นข้าพเจ้ามีความยินดีด้วยแต่ว่าจะมิฆ่าโฮจินเสียก่อนนั้นเห็นไม่ได้ พระเจ้าเลนเต้เห็นชอบด้วยจึงให้หาโฮจินเข้ามาจะปรึกษาราชการด้วย โฮจินก็เข้ามาถึงประตูวังพอพบขุนนางพัวอินจึงบอกว่าบัดนี้เกณฑ์หวนคิดอ่านจะฆ่าท่านเสียท่านอย่าเข้าไปเลย โฮจินได้ยินข่าวก็ตกใจกลับมาบ้าน จึงให้หาขุนนางทั้งปวงมากินโต๊ะแล้วปรึกษาว่า เราจะคิดฆ่าเกณฑ์หวนเสียท่านทั้งปวงจะเห็นประการใด โจโฉได้ยินดังนั้นจึงว่าอันเกณฑ์หวนนั้นพระเจ้าเลนเต้ก็โปรดปรานพรรคพวกในวังก็มีเป็นอันมาก ท่านคิดการทางนี้เกือกจะมิสำเร็จจะไม่ตายแต่ตัวจะพาญาติพี่น้องตายเสียสิ้นขอท่านจงดำริดูให้ควรก่อน โฮจินได้ยินโจโฉว่าดังนั้นก็โกรธ จึงว่าตัวเป็นแต่ผู้น้อยเราคิดการใหญ่หลวงตัวไม่รู้ตัวมาว่าดังนี้ไม่ควร ขุนนางทั้งปวงยังนิ่งอยู่ ฝ่ายพระเจ้าเลนเต้ทรงพระประชวรหนักก็สวรรคต พัวอินแจ้งเนื้อความซึ่งขันทีคิดนั้นจึงไปบอกโฮจินว่าบัดนี้พระเจ้าเลนเต้สวรรคตแล้วขันที10 คนกับเกณฑ์หวนคิดกันปิดเนื้อความเสีย จะให้มีรับสั่งพระเจ้าเลนเต้มาหาท่านให้เข้าไปในวังแล้วจะจับฆ่าเสียเพราะจะให้หองจูเหียบขึ้นเสวยราชสมบัติจึงจะสิ้นเสี้ยนหนามไปภายหน้า โฮจินยังไม่ได้ตอบประการใด พอขันทีเลวมาบอกว่ามีรับสั่งให้หาโฮจินเข้าไปข้างในจะปรึกษาราชการเป็นการเร็ว โจโฉจึงว่าแก่โฮจินว่าเราจำจะตั้งให้หองจูเปียนผู้เป็นราชบุตรเอกให้เสวยราชสมบัติเสียก่อนเราจึงคิดฆ่าเกณฑ์หวนกับพรรคพวกเหล่าร้ายเสีย โฮจินจึงตอบว่าเมื่อเป็นดังนี้ผู้ใดจะอาสาฆ่าไอ้เหล่าศัตรูราชสมบัติเสียได้บ้าง อ้วนเสี้ยวได้ยินโฮจินว่าดังนั้นจึงว่าข้าพเจ้าจะอาสาคุมทหาร5,000เข้าทำการจับขันที10 คนกับเกณฑ์หวนฆ่าเสียแล้วจึงยกหองจูเปียนขึ้นเสวยราชสมบัติตามราชประเพณี โฮจินได้ยินมีความยินดีนักจึงจัดทหาร 5,000 ถือเครื่องสตราวุธครบมือกันให้แก่อ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวก็คุมทหารเข้าไป โฮจินให้โหหยองซุนสิวแตะท่ายกับขุนนางใหญ่น้อย30 เศษตามอ้วนเสี้ยวเข้าไปถึงตำหนักซึ่งไว้พระศพพระเจ้าเลนเต้แล้วเชิญเสด็จหองจูเปียนขึ้นณที่นั่งพระเจ้าเลนเต้เสด็จออกขุนนางทั้งปวงกราบถวายบังคมแล้วเฝ้าที่นั้น แต่อ้วนเสี้ยวกับโฮจินคุมทหาร 5,000 เปิดประตูเข้าไปไล่จับเกณฑ์หวนเกณฑ์หวนรู้ตัวหนีเข้าไปอยู่ในสวนดอกไม้ที่ข้างใน และกุยเสงขันทีคนหนึ่งนอกกว่าขันที10 คนมีใจพยาบาทเกณฑ์หวนครั้นเกณฑ์หวนหนีกุยเสงก็ฆ่าเกณฑ์หวนตายในสวนดอกไม้ เหล่าทหารล้อมวังซึ่งเกณฑ์หวนได้คุมอยู่นั้นครั้นเห็นเกณฑ์หวนตายต่างคนต่างวิ่งเข้าหาอ้วนเสี้ยวเป็นอันมาก อ้วนเสี้ยวจึงว่าแก่โฮจินว่าได้ทำการถึงเพียงนี้แล้วจำจะฆ่าขันที10 คนกับพรรคพวกของมันเสียให้สิ้นทีเดียวราชการจึงจะปกติ และเตียวเหยียงพวกขันที10 คนได้ยินอ้วนเสี้ยวว่าแก่โฮจินดังนั้นก็ตกใจกลัววิ่งหนีไปหานางโฮเฮาผู้เป็นน้องโฮจิน
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.